ขยี้ฟุตบอลมีสตอรี่ เบื่อเรื่องนักบอลกันมามากมาย เรามาพูดถึงบุคคลอีกหนึ่งตำแหน่งที่มีความสำคัญกับฟุตบอล นั่นก็คือกรรมการผู้ตัดสิน ถ้าถามแฟนบอลยุค 90 แล้วก็แน่นอนเลยไม่มีใครไม่รู้จักปีแอร์ลุจิ คอลลิน่าอย่างแน่นอน ก่อนจะไปรับชมรับฟัง กราบขอวิงวอนท่านผู้ดูช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องขยี้ฟุตบอลด้วยนะครับ กรรมการหัวหลอดไฟ คือฉายาที่ผู้คนมักเรียกกัน ด้วยลักษณะหัวที่โล้นเกลี้ยงใสกิ้ง โตๆกลมๆเหมือนกับหลอดไฟ จึงเป็นที่มาของฉายานี้ปีแอร์ลุจิ คอลลิน่าเกิดเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 1960 เป็นชาวอิตาลีเกิดในโบโลญญาและจบจากมหาวิทยาลัยโบโลญญาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะเศรษฐศาสตร์ และในช่วงวัยรุ่นแกก็เคยเล่นฟุตบอลในตำแหน่งกองหลังในทีมท้องถิ่น แต่ถูกชักชวนให้ไปเรียนหลักสูตรผู้ตัดสิน ซึ่งพบว่าเขามีความสามารถพิเศษเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะ และในขณะเดียวกันคอลิน่าเองก็ได้รับราชการทหารภาคบังคับในปี 1988 และเริ่มต้นสายอาชีพในการเป็นกรรมการและพัฒนาและก้าวรวดเร็วมาก จากในดิวิชั่น 3 ของอิตาลีพัฒนาขึ้นมาซีรีส์ B และซีรีส์ R ตามลำดับภายใน 3 ฤดูกาลเท่านั้น ในช่วงเวลานี้เองที่คอลิน่าพัฒนารูปแบบอาการผมร่วง แม่คำแปล Google นี่สุดยอด เขาพัฒนารูปแบบอาการผมร่วงอย่างรุนแรง ส่งผลทำให้ขนบนใบหน้า และผมของเขาหายไปอย่างถาวร จึงทำให้เขามีลักษณะหัวโล้นและโดดเด่น จึงได้รับฉายาหัวหลอดไฟนั่นเอง และด้วยความที่หน้าตาของแกนั้น เวลาใครจะเถียง หรือจะทำอะไรแก แกจะถลึงตาใส่ทันที พร้อมกับเส้นเลือดที่ปูดโปนออกมาบนหัวแก แถมด้วยเสียงที่ค่อนข้างจะดังทำให้นักเตะหลายคนหยุดเถียงแกทันที บางคนที่เก่าๆถึงกับหงอไปเลยทีเดียว เดลปิเอโรพูดถึงแกไว้ว่า เขาน่ะเป็นคนที่น่ากลัวมาก ตอนเจอกับเขาครั้งแรก ผมเถียงกับเขา แต่เขาก็จะพูดกลับมาแค่3คำเท่านั้น และพูดย้ำๆซ้ำๆอยู่ว่าคุณทำฟาวล์คุณทำฟาวล์คุณทำฟาวล์ผมถึงกับพูดอะไรไม่ออกสุดท้าย ผมก็ได้แต่บอกแกว่า ผมขอโทษครับจารย์ อีกคนที่เก๋าในซีรีส์อาอีกคนก็คือกัตกุโซ ผมไม่เคยเจอใครที่ตัดสินได้เที่ยงตรงขนาดนี้มาก่อน เขาน่ะยอดเยี่ยมสุดๆ แน่นอนครับ ผมไม่อยากจะเถียงอะไรกับแกเลย หากคุณผิดจริงเนี่ยถ้าไม่อยากจะโดนด่า คุณแค่ก้มหน้ายอมรับมันไปก็พอแล้ว ในเกมระดับนานาชาติคอลิน่าก็ยังเคยทำเอาหลุยส์ฟิโก้เงียบกริบมาแล้วเช่นกัน โอ้ย เขาอะน่ากลัวโคตรๆขณะเดียวกันน่ะเขาเป็นคนที่ยุติธรรมสุดๆไปเลย คอลิน่าเคยได้รับรางวัลผู้ตัดสินยอดเยี่ยมแห่งปีทั้งหมดถึง 6 สมัย ตั้งแต่ปี 1999 ถึงปี 2003 ความสุดยอดของแกยังไม่เพียงเท่านี้ แกยังเคยโด่งดังที่สุดในฟุตบอลโลกรอบชิงชนะเลิศในปี 2002 ระหว่างเกมบราซิลกับเยอรมัน เรียกได้ว่าเกมนั้นเป็นเกมที่ทำให้ทุกคนทั่วโลกรู้จักกับผู้ตัดสินที่ชื่อว่า ปีแอร์ลุจิ คอลิน่า คลิปจะลงทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 18 นาฬิกา หากคนตัดต่อโดดเรียนได้ จันทร์อังคารพุธมันจะตัดลงอีกที แฮ่ หากคุณผู้ดูดูแล้วถูกอกถูกใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ด้านข้างและกด Subscribe ด้วยนะครับ